สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้นะคะ ไปเลาะท่งเลาะท่าเนาะ ก็เลยถ่ายดอกกระเจียวงามๆ มาฝากจ้ะ น้าเพิ่นปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ อยู่ท่งนานะคะ ปลูกแบบงามเลยเป็นแถว ลงไปย่างเล่นกับหลาน ตอนหว่างค่ำนะคะ ก็เลยถ่ายมาฝากพี่น้องจ้า ดอกกระเจียว ผู้ใดรู้จักแน่น้อ เคยกินบ่ งามงามจ้ะ ดอกมันก็เริ่มแก่แหน่แล้วล่ะเนาะ เพิ่นบ่ได้เก็บมากินเนาะ สีงามจ้ะ เป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ กินได้ค่ะ ก็ส่วนตัวก็บ่มักปานใดนะคะ เพราะว่าแบบรสชาติมันเผ็ดร้อนนะคะ เผ็ดซ่าๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เราก็แบบบ่มัก หอมอยู่ค่ะ ความหอมมัน หอมคือจั่งใดล่ะเนาะ ก็คล้ายๆ ขิงข่าจั่งซั้นล่ะเนาะ แต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอาหาร เป็นผักที่มีสรรพคุณทางยานะคะ ป้องกันท้องอืด ขับลมในกระเพาะอาหาร ลดกรดจั่งซั้นเนาะ ก็ส่วนตัวก็บ่มักกินเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ งามงามจ้ะ น้าเพิ่นปลูกไว้เป็นแถว อยากปลูกได้คือเพิ่นเด้ สิไปหามาปลูกอยู่พี่น้อง สิไปขอต้นนำเพิ่นนั่นล่ะ แต่กี้มันก็เป็นดอนนะคะเนาะ แถวนี้สงสัยมันขุดมาจากดอน เอามาปลูกไว้ข้างถนน ข้างคันนานะคะ ทางเที่ยวเมือนา งามงามจ้ะพี่น้อง บางทีดอกมันสีสดสด ไปละจ้ะพี่น้อง